ทวีเดช สวรพินนั้นคือคู่ต่อสู้ของเขาเมื่อปี 2535 ฟ้าประกอบนั้น ขึ้นเวทีทั้งสิ้นทั้งหมด 21 ครั้งครับ ตอนนี้กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ซึ่งก็คือกรรมการบรูซแม็กทาวิสจากฟิลิปปินส์นะครับเรียกมวยทั้งคู่มาจับมือกันยกที่ 1 เริ่มต้นกันแล้วครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับอยู่ในชุดสีเหลืองมีคลิปสีแดงก็คือเจ้าของตำแหน่ง ฟ้าประกอบสิทธิ์กลอิมครับ และผู้ท้าชิงซึ่งก็เป็นนักชกอันตรายคนหนึ่งของแดนเมืองจิงโจ้ แบลลี่ชูนั้นเป็นรองอันดับ 5 ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับ
คุณดุลเดชฮะในเรื่องของส่วนสูงนั้นฟ้าประกอบสูงกว่า ทางด้านของผู้ท้าชิงถึง7 เซนติเมตรด้วยกัน
ก็เป็นช่วงชกที่ได้เปรียบนะครับ สำหรับฟ้าประกอบนั้น หลายท่าน อาจจะไม่ค่อยคุ้นๆนะครับแต่ว่าเขาเป็นแชมป์โลกคนที่ 23 นะครับตอนนี้เรามีแชมป์อยู่ทั้งหมด 11 คน เขาเป็นคนที่ 23 แล้วก็ ในการขึ้นเวทีก็อาจจะน้อยไปนิดนึงโดยเฉพาะในปีที่เขาได้แชมป์ในปลายปี 37 นั้น ปี 38 ชกเพียง 2 ครั้งเอง
ครับ
โดยเป็นการป้องกันตำแหน่งสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยเอาชนะน็อกโดดองเวอร์ทูดาโซ ด้วยการแข่งขันที่เวทีมวยชั่วคราว เจ้าพระยาปิ่นเกล้าที่ภัตตาคารเจ้าพระยานะครับ มีการถ่ายทอดสด ผมจำกันได้ เดี๋ยวนี้เป็นยกแรกครับ ทางด้านของประวัติผู้ท้าชิงนั้นถึงแม้จะชกมาเพียง 12 ครั้งเท่านั้นเอง แต่ก็เป็นมวยที่ ตามภูมิมวยบอกว่าไม่ใช่หมูที่จะไม่ให้ฟ้าประกอบเชือดได้เลยนะครับ ถึงแม้จะเสียเปรียบทางส่วนสูงก็ตาม ก่อนจะขึ้นมาสู่มวยอาชีพนั้น แบลลี่ซูนั้นผ่านเวทีของมวยสมัครเล่นมาอย่างโชคโชนทีเดียวนะครับ มาตอนนี้เจอขวาสั้นๆ ของฟ้าประกอบยังไม่เน้นครับฟ้าประกอบนี้วันนี้ต่อยตามสบายๆนะครับต่อยไปเรื่อยๆไปก่อน ก็ไม่เร่งร้อนเท่าไหร่ครับ
ก่อนขึ้นชกผมไปคุยกับฟ้าประกอบบอกว่าวันนี้ไม่ทำให้พี่น้องชาวไทยต้องผิดหวังครับคุณอดุลเดชครับ
หลังจากที่เรือเวทีไปพอสมควรครับในปีนี้ ฟ้าประกอบขึ้นชกเพียงครั้งเดียวเมื่อเดือนมีนาคมครับโดยชนะน็อกจอห์นนี่บิง นักชกจากแดนจิงโจ้เช่นเดียวกันก็ชกกันที่ชุมพรเนี่ยครับที่หาดทรายรีนี่แหละ แต่ว่าถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นเวที ท่านรองผู้กำกับ คิริลินท่านก็บอกว่าฟิตซ้อมคุมมาตลอดแล้วครับ น้ำหนักตัวนั้น 116.5 ปอนด์ทั้งคู่ไม่มีปัญหา มาซ้ายเต็มๆเน้นเข้าไปที่ลำตัวครับ
50 ป้องกันแชมป์ WBF ต้องขอขอบคุณ พระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรักเกียรติสุขธนะ ร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์แห่งบริษัทโอสถสภาจำกัดคุณเจริญสิริวัฒนภักดีกลุ่มบริษัทสุราทิพย์และ สุรามหาราษฎรจำกัด ที่ให้การสนับสนุน
ท่านผู้ชมครับ สำหรับฟ้าประกอบนั้นท่านรองผู้กำกับกรีลินบอกว่าผมอยู่ใกล้ๆบอกน่าจับตาดูนักมวยคนนี้นะครับ ถึงแม้จะชกน้อยไปนิดนึงบางคนก็บอกแหมอาภัพขึ้นชกน้อยแต่ว่านั่นไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าความอดทนความตั้งใจในการฝึกซ้อมนั้นไม่ต้องพูดถึง 100% เต็มครับและอายุอานามนั้นก็ยังน้อยอยู่นะครับ อายุของเขานั้นตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์ทีเดียวครับอายุเพียง21ปีเท่านั้นเองยังอยู่ในวงการอีกนานทีเดียว ทั้งคู่และยกนี้เป็นยกที่2ครับ ทางด้านซ้ายมือครับเกงสีเหลืองก็คือนักชกชาวไทยผู้ครองตำแหน่งนะครับ การชกเขาครั้งนี้เป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่2ก็ ปรากฏว่า กรรมการผู้ตัดสินบนเวทีนะครับเรียกแพทย์สนามขึ้นมาเพราะว่าเข้าไปกระแทกกันครับ ไม่มีปัญหาครับทางคิ้วด้านขวาด้านซ้ายนะครับ
ฟ้าประกอบบอกว่าไม่เป็นปัญหาครับชูมือให้พี่น้องชาวอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าไม่มีปัญหาครับโบกไม้โบกมือเมื่อสักครู่นี้
ระหว่างที่เข้าไปคลุกวงในครับศีรษะของเบลชูนั้นกระแทก ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรทีเดียวครับ ตอนนี้ฟ้าก็พยายามชกลำตัวต้องเร่งนิดนึงนะครับ ชูเองก็สู้เต็มที่เหมือนกันพร้อมกับก็ไปลุย พยายามเบียดเข้าไปประกันซ้ายฮุกขวาอีกทีหนึ่ง ชุดใหญ่ๆครับ ชูแล้วก็ยังทนเหมือนกันเดินลำตัวเข้าไป เจอขวาที่ลำตัวไปสะอึกครับ
เริ่มสนุกแล้วครับคุณพนุเดชครับ
ก็ต้องระมัดระวังแล้วครับ ถึงแม้ว่าบาดแผลจะไม่ฉกรรจ์นะแต่ก็ต้องเริ่มระวัง ชุดใหญ่ๆครับ ขวาประกอบนั้นใช้ขวาเป็นหมัดนำพยายามเจาะอากาศเข้าไป บริเวณคิ้วด้านซ้ายนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษทีเดียว สูนั้นแลกด้วยเหมือนกันครับถึงแม้จะสั้นกว่าก็ตาม หมดยกที่2
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณคุณวิวัฒน์ ทีฆะคีรีกุลจากบริษัทไดสตาร์จำกัดคุณดร.ประวิทย์โลจนะเพียรสถิตปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบปุ๋ยไวกิ้งและเครื่องดื่มกระทิงแดง
ยกนี้เป็นยกที่3ครับแผลที่บริเวณเปลือกตาข้างซ้ายนะครับ ก็ไม่น่าหนักใจเท่าไหร่ครับ ยก3สูนั้นเดินเข้าไปหวังจะเติมที่ไปแผลเดิมแล้วครับ ฟ้าประกอบนั้นไม่ยอมใช้ช่วงขวายับสกัดไว้ยับขวาเต็มๆเข้าไปที่ใบหน้า อัปคัดซ้ายที่ลำตัวอัปคัดซ้ายที่ลำตัวและขวาที่ลำตัว ซ้ายที่ใบหน้าครับตามเข้าไป สูเองก็โต้เลยมาเจออัปคัดซ้าย2หมัด3หมัดซ้อนๆที่ใบหน้าครับขวาที่ลำตัวอีกทีนึง มาตรงนี้ตัดลำตัวครับ ยกเป็นยกที่3สูนั้นพยายามใช้หมัดซ้ายนั้นค้ำไว้ ฟ้าประกอบเดินเล่นกันไปแล้วซ้ายขวาซ้ายครับปลายคาง ถึงกับลงไปวัดพื้นผ้าใบทีเดียว กรรมการบุสแม็กทาวิสจากฟิลิปปินส์นับครับ เปิดคัดซ้ายส่งเข้าปลายคาง ฟ้าประกอบยังไม่เร่งครับไม่เร่งนาทีทองอัปคัดซ้ายทีหนึ่ง ศูนย์นั้นพยายาม ฝืนเร็วเหมือนกันนะครับ ฟ้าประกอบมีใจเย็นเหลือเกินครับ เน้นทีเดียวเน้นมาซ้ายครับปลายคางอีกทีหนึ่งขวาประคัดขวาปลายคาง อัปคัดซ้ายปลายคาง ตอนนี้เน้นครับเล่นลำตัวซ้าย สูเดินเข้าไปซ้ายชุดหนักๆเข้าไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง นี่ฟ้าประกอบนั้นเน้นแล้วครับเลือกต่อยแล้ว
จะไหวไหมครับคุณอรุณเลยครับ โดนทั้งซ้ายโดนทั้งขวาเลยครับ
แต่ สู้แกก็ กัดฟันสู้เต็มที่เหมือนกัน สมศักดิ์ศรีรองอันดับ5ครับ ฟ้าประกอบเราใจเย็นครับ ไม่รีบร้อนพยายามเน้น โดนซ้ายอีกทีนึงเข้าที่ลำตัว กรรมการนับ ลุกไหมครับลุกขึ้นมา เป็นการนับครั้งที่2ครับ จะรอดยก3ไหม ประกอบตัดที่ลำตัวอัปคัดซ้ายที่ใบหน้า ซ้ายที่ลำตัวครับขวาที่ใบหน้า ยับขวาที่ใบหน้า สูเอง ถึงแม้นับมา2ครั้งแล้วก็ไม่ควรแลกด้วยเหมือนกัน พยายามโต้ครับมาติดทางมุมแดงประกอบอัปคัดขวาที่ลำตัว อยู่ทางมุมแดงนี่ครับปลายยกที่3จะรอดไม่รอด สูเองถึงแม้จะโดนนับไป2 ครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้ย่อท้อครับ มาเจออัปคัตซ้ายเต็มๆที่ลำตัวขวาอีกทีหนึ่ง ซ้ายที่ใบหน้าซ้ายที่ใบหน้า จะเก็บได้ไม่ได้ มาโดนไปชุดใหญ่ๆทีเดียว
แต่ก็ทนทายาทีเดียวครับดูเด็กครับ โดนทั้งซ้ายโดนทั้งขวาหมดยกครับ
หมดยกที่3ครับ
พี่น้องชาวใต้นะครับเพราะว่า ท่านรองผู้กำกับกิรินอินแก้วนั้นก็บอกกับเราไว้ว่านะครับว่าในคราวต่อไปนั้น ฟ้าลั่นศักกิรินก็จะป้องกันตำแหน่งกับนักชก จากอเมริกันนะครับในวันที่ 12 กรกฎาคมที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรซึ่งก็จะเอามวยดีๆมวยมันๆมาให้ชมกันแล้วครับดูต่อครับคุณอรุณเดชครับ
ยกนี้เป็นยกที่4ครับขึ้นยกมา ฟ้าประกอบนั้น พยายามจะเร่งเก็บให้ได้ครับ แต่ว่าแบลลี่ซูรองอันดับ5ชาวออสเตรเลียนั้นก็ไม่ใช่หมูที่มาเชือดง่ายๆถึงแม้จะถูกนับมา2 ครั้งแล้วก็ตามนะครับ แต่ก็ยังปักหลักสู้ด้วยความหวัง นี่คือศึก M150 ป้องกันบัลลังก์โลก อัปคัดขวาของซูนั้นทำหน้าที่อยู่ตลอดเหมือนกัน
จากนั้นปีสุดยกไหมครับ
แล้วก็เข้าไปตัดลำตัวครับ ตอนนี้มาเล่นเป้าใหญ่ไว้ก่อนตัดไว้ไม่ให้หนี สูนั้นดักด้วยขวาเหมือนกัน ถึงแม้จะได้นับมา2 ครั้งแล้วก็ตามครับยังประมาทไม่ได้ครับ จากสถิติของซูนั้นก็ 12 ครั้งชนะน็อกมาไม่น้อยเหมือนกัน ชนะน็อกมาถึง6 ครั้งทีเดียวครับ กรรมการรุดเตือนฟ้าประกอบอย่าไปผลักคู่ต่อสู้ สูก็สู้เต็มที่ครับ ออกหมัดซ้ายกันไว้ตลอดเหมือนกัน ตอนนี้ฟ้าประกอบ เน้นที่ลำตัวอัปคัดซ้ายที่ใบหน้า ลำตัวสลับใบหน้าครับโดนลำตัวเข้าไปไม่ไหวครับ โดนซ้ายลำตัวเข้าไป
ค่อยๆลงเหมือนสนต้องลมแล้วครับคุณอดุลเดชครับ
ปรากฏว่ากรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการบรูซแม็กทาวิสจากฟิลิปปินส์นั้น ยุติการแข่งขันครับ ในต้นยกที่4ครับ ในต้นยกที่4หลังจากที่ฟ้าประกอบเรานั้นต่อยซ้ายตัดลำตัวไป 2-3 หมัด ก็เป็นนั้นว่าศึก M150 ป้องกันแชมป์ WBF
ขอเชิญผู้ว่าครับขอเชิญผู้ว่าครับ
สหพันธ์มวยโลกนั้น ผ่านไป อย่างงดงามครับเป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่2ของเด็กไทยของเราฟ้าประกอบสิทธิ์กวนอิมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับฟ้าประกอบ สิทธิ์กวนอิมครับ
ตอนนี้ก็กรรมการก็ชูมือให้ฟ้าประกอบเป็นผู้ชนะอย่างเด็ดขาดนะครับ
ขอเชิญนักมวยคู่ที่3คู่ต่อไปเลยนะครับ รีบหน่อยนะครับ
การชกในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรโมเตอร์ผู้จัดแข่งขัน
ขอเสียงปรบมือให้กับฟ้าประกอบ
พันตำรวจโทกรีดินอินแก้วครับ
คุณดุเด่นนะใช้เวลาในการชกในยกที่ 4 นั้น1นาที
ขอเสียงปรบมือให้
46 วินาทีครับ
ผู้ท้าชิงเขาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ นั่นคงเห็นบาดแผลนะครับที่เปลือกตาด้านซ้ายก็ประมาณ
ครับนักมวยคู่ต่อไปนะครับ
เซนหนึ่งแหละครับ
ครับ
ฟ้าใหม่ศักดิ์ดินจะพบกับ โดมิงกุสซิวาเลนเต้
ถือเป็นการป้องกันตำแหน่งที่งดงามของเด็กไทยซึ่งก็บอกว่ามวยในรุ่นเบนตัมเวทนั้นมีอาถรรพ์
ขณะนี้ฟ้าประกอบ สิทธิ์กดิน
ฟ้าประกอบในเกมแล้ว
กำลัง
ครับนี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะนะครับ และตอนนี้พิธีกรก็เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์